สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA 5v5 นะครับ วันนี้ผมได้เล่นเป็นตัวของ Offlane นะครับ ก็เลยหยิบมาเป็นแพนด้านะ บางทีก็ไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนมา บางทีก็ดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเขาเล่นตัวไหนอะไรแบบนี้แล้วก็หยิบขึ้นมานะครับ บางทีเขามีพวก carry เยอะๆ มีอะไรแบบนี้หยิบแพนด้าก็ถือว่าเหมาะนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาแบบไปบูม โดดไปล้วงพวกแพนด้าพวกอะไรแบบนี้แป๊บเดียวตายนะครับ ส่วนมากก็คือผมก็กดเข้าไปตอนที่หาห้องแบบ 55 นั่นแหละ เขาขาดตำแหน่งไหนก็เล่นตำแหน่งนั้นนะครับ เล่นก็เล่นได้หมดนะ แต่ว่าอาจจะไม่ชำนาญนะ เพราะว่าส่วนมากก็เล่นแต่ carry อะไรแบบนี้นะครับ carry ป่าอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเล่นหลายๆตัวเราก็จะรู้ skill รู้และวิธีการหนีอะไรแบบนี้เขาได้นะครับ แพนด้าอาจจะไม่ได้แบบโหดเหมือน patch ก่อนๆ เพราะมันโดน nerf ขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้ buff คืนนะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นได้นะครับ เล่นได้ตัวนี้ ไม่ถึง ก็ส่วนมากก็เอาเป็น XQ นะครับ หรือไม่ก็เอาเป็น Flicker ก็ได้นะ เอาไว้หนี เอาไว้ไล่ฆ่าอะไรแบบนี้ คือมันได้หมดนะครับ อยู่ที่คนเล่นนะครับ ว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เน้นเคลียร์เลน หาเงิน ล้วง carry ล้วงอะไรแบบนี้นะ พออีกรอบนี้เขา carry 2 mage 2โห มันก็หวานหมูสิครับ แพนด้าได้เกิดแน่นอนนะครับ ถ้าจังหวะดีๆนะครับ หาเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น creep นกอะไรแบบนี้เอาให้หมดนะครับ รอจังหวะได้เลย เตรียมล้วงได้เลยเนี่ย จังหวะนี้เตรียมล้วงได้เลยเพื่อน โอเค ได้นะครับ ได้นะครับ จังหวะนี้ ถึงไหมเนี่ย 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 น่าจะถึง โอเค ได้2ตัวนะครับ แบบนี้คุ้ม แบบนี้คือคุ้มนะครับ นี่เดี๋ยวเรารอดักเดอะแฟตอีกรอบนึงเขาต้องกลับมาอยู่แล้วแหละ ไม่มีอันติ เสียดายนิดเดียว ไม่ต้องตามนะครับ ไม่ต้องหิวมากนะ เดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์เลนเราเหมือนเดิมนะตอนนี้ ก็พยายามทำให้ตัวเองรวยก่อนนี่แหละ หาเงินหาของก่อน late game คือมันทุบตายอยู่แล้วแหละ พวก mage พวก carry อะ ulti เนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะครับ คือมันเป็น skill โดน คือตัวนี้ skill โดนหลายตัวนะครับแพนด้าเนี่ยตีโดนเป็นกลุ่มอยู่แล้วแหละ โหดนะครับตัวนี้โหด โอ้ creep กลางเลนเข้า creep ข้างก็เข้าอีก เคลียร์เลนตัวเองก่อนแล้วกัน จริงๆเลนกลางนี่สำคัญ แต่ว่าตัวนี้มันใกล้เราไง นี่ตอนนี้เราก็กลับไปเคลียร์ได้นะครับ ได้ตัวหนึ่งหรือ2ตัวก็ยังถือว่าเป็นเงินนะครับ เป็นเงินดีกว่าเราเสียทิ้งทั้งหมดนะครับ เห็นปะ ก็ offlane จะวิ่งอยู่แค่2แค่นี้แหละ เล่นเลนตัวเองแล้วก็ไปเลนบนนะครับ ก็จังหวะนี้ทีมเรียกเพื่อน เตรียมตัว เรียบร้อย โอเคได้2นะครับ ไปหมดแล้วจังหวะนี้ อุ้ยจังหวะนี้ผมก็จะตายด้วย โอ้โห โดนฮายาเตะ ระหว่างกลับบ้าน จังหวะนี้ก็ต้องยอมนะครับ โดนกลางทางเลยนะ เพราะว่า skill เราหมดแล้วไง เราไม่สามารถหนีได้นะครับ ถึงจะมี skill ผมว่ายังไงเขาก็ไล่ตามทันอยู่แล้วนะ แพนด้า cooldown skill เร็วด้วยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ หาเงินก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ อ่ะ มีจังหวะก็ตีสักหน่อยเห็นปะ ผมเห็นฮายาเตะมาแล้วนะ ไปเหมือนเดิมเพื่อน ช็อตเดิมมาแล้วจังหวะนี้ ก็มัน เหมือนดาบสองคมนะตัวนี้นะครับ ตัวของอะไรนะ ลูอี้นะครับ เพื่อนเรียกก็ไปนะครับ ก็สามารถคิวได้ประมาณนี้แหละ ก็คือคนเราจะเยอะกว่านะครับ แต่บางทีก็มันจะมีเวลา cooldown skill อยู่นะ เราก็นี่แหละ ไอ้เคลียร์ creep เลนตัวเองก่อนค่อยไปก็ได้นะครับ มันยังพอมีเวลาไง บางทีไม่จำเป็นต้องฆ่าเสมอไปนะครับ ขอให้ team fight ชนะก็ได้เปรียบแล้วแหละ เขาสลับลงล่างแล้วตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เพื่อนติด stun โคตรซวย stun ลาวิวไม่พอ stun ของวีล่าอีกนะครับ อ่ะจังหวะนี้ซวยมากนะครับ โดน2รอบพร้อมกันเลย แต่ไม่เป็นไรอ่ะซาต้าเข้ามาแก้เกมให้คืนละอ่ะไฮปะเขาก็เสีย3นะครับ ได้ผมแค่ตัวเดียวเอง ยังไงก็คุ้มนะครับ ฮีโร่แต่ละเกมก็ต้องดูเลยนะครับ ว่าควรหยิบตัวไหนนะครับ บางทีถ้า offlane นี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งเลือกนะครับ ตัวนี้ควรเลือกทีหลังเลย ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ว่าเขาเลือกตัวไหนนะครับ ค่อยหยิบตัวมาแก้ทางนะครับ กะว่าให้เรายืนไหวแหละ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวถ้า offlane แพ้ offlane ฝั่งเขามันก็จะไปล้วง carry ได้ไง นี่ต้องระวังครับ บทเรียนนะครับ อุ้ยเกือบนิดเดียว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว กลับเลยจังหวะนี้ ไม่ไหวนะครับ โอเค เมดฟรีเลนบนนะครับ รอล้วงนะครับ รอล้วง ไปแล้วจังหวะนี้ ไปได้ไหม ไปไหม ไปไหม ไปก็ไปครับ นี่ น่าเข้าแล้วเนี่ย น่าเข้าแล้วเนี่ย รถคันเดียวก็น่าเข้า อ่ะ ตีคลิปก่อนแล้วก็กลับนะครับ อ้าว มีคนไม่กลับ ก็แบบนี้ก็โดนยำสิเพื่อน โอ้โห โดน skill แต่ไม่เป็นไร <laughs> ซาต้าวิ่งมาเก็บได้นะครับ เห็นปะ ก็เป็นผลพวงจากที่เราแบบทำไว้นี่แหละ เขาก็วิ่งมาเก็บต่อนะครับ Execute เร็วไปหน่อยครับ บางทีมือลั่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าสวยอยู่นะ ทีมชนะไฟก็เพียงพอนะครับ ข้อดีของแพนด้าคือ skill มันเป็นกลุ่ม skill มันแรง แต่ข้อเสียคือบางมากครับ ยังกับกระดาษนะ โคตรบาง ไม่ต้องเข้าไปครับ ไม่ต้องเข้าไปนะครับ ถอยก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะเพื่อน ใจร้อนไม่ได้นะครับ แพนด้ามันโดน แค่โดนขัดทีเดียวแล้วเขาสวนกลับมาตายนะครับ damage แรงจริงนะครับ แต่ว่าก็โคตรบางนะ
When the tide
เอ้ยหลบทันนี่ไง หลบแบบดิจิตอลนะครับ
I swear I can hear a voice Left a message in the cloud. They are free to roam above the sea, and this story stays with me
เนี่ยเตรียมจบได้เลยเนี่ย
like a haunting melody.
ผมว่าเนี่ย
What do spirits say?
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้สวยแล้วนี่สวยแล้วจังหวะนี้ไม่ไงเป็นวงเพื่อนแบบโคตรสวยเลยจังหวะนี้ รวบ3เลยนะครับ กลับเลยครับแล้วก็มาใหม่นะครับ
What do spirits say?
<laughs> โอเคเพื่อนไฟสุดท้ายไฟเดียวเมื่อกี้ครับโดนรวบ3จบเลยนะครับ อ่ะสวัสดีก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันเสมอมาอยากให้เล่นตัวไหนหรือมีตัวไหนแนะนำสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเพื่อนนะ วันนี้ก็เล่นเป็น แพนด้า offlane เบื้องต้นเล่นให้ดูนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งมากก็ลองไปประยุกต์ใช้ในแบบของเพื่อนดูนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะเพื่อนนะลองดูนะไอเทมเซตไอเทมก็พื้นฐานเลย ส่วนมากต้นเกมแนะนำว่าเป็น Broken Spear นะจะได้แบบเดินเกมเร็วๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ